สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ งานเคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุด สูบมือร่องบนนะครับ เบอร์สอง ร่องยี่สิบห้ามิล เดินร่องให้พร้อมใส่ครับ พร้อมแกะลายกันลื่นหน้าหลังนะครับ ขอบไก่อาลูสีเงิน อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ รองแก้มสองข้าง ยิงได้ทั้งมือซ้ายมือขวานะครับ ไม้สักลายสวยๆเลยครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ กดลิงก์และทักเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ
Niggas in my grill tryna phase me.